สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะลึกขายตรงกับผมธีรศักดิ์ขวัญสุรัตน์ครับ
ครับผมพิษณุธีรสุนทรไทยครับ
ครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับเรามาพูดกันต่อถึงเรื่องของปัญหาต่างๆในธุรกิจแวดวงขายตรงกันต่อดีกว่านั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วปัญหาต่างๆนะครับที่มีทั้งกระแสข่าวมีทั้งข่าวจริงข่าวลือที่เป็นกระแสกันมาในตั้งแต่ในอดีตเนี่ยก็มีมากมายหลายบริษัทด้วยกันนะครับไม่ใช่ว่าจะเพิ่งเกิดเฉพาะอย่างวันนี้นะครับที่จะมาพูดต่อนิดนึงก็คือกรณีของ
ครับ
Milky Way นั่นเองนะครับจริงแล้วปัญหาอย่างนี้เนี่ยนะครับ ในแวดวงขายตรงเนี่ยมันมีสักกี่บริษัทได้ครับพี่พิษณุครับในอดีต
คือเรื่องของธุรกิจมันเป็นเรื่องที่ มันก็มีเหตุที่จะต้องมีความขัดแย้งกันบ้างนะครับเพราะว่าธุรกิจบางครั้งนะครับถ้าทำแล้วมันไปได้ดีนะครับก็มีปัญหานะครับทำแล้วกิจการทำท่าจะเจ๊งก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับแต่กรณีของ
ครับ
Milky Way อันนี้ก็เป็น case study นะครับเป็นกรณีศึกษาสำหรับวงการธุรกิจขายตรงเหมือนกันเนื่องจากว่ากิจการเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าอาจจะมีความ รู้สึกความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับในเรื่องของการบริหารหรือเรื่องของความรู้สึกส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องของส่วนตัวของเขานะครับแต่ถ้าเราจะมองในเรื่องขององค์กรนะครับในส่วนของ Milky Way ก็จะเห็นว่า มันแทบจะไม่มีผลกระทบอะไรมากมายอะไรนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงการสานต่อเป็นการช่วงต้องทำความเข้าใจกับเครือข่ายหรือสมาชิกให้เข้าใจนะครับว่าการที่จะเลือกเดินกับบริษัทใดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับจะต้องแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงความเชื่อมั่นจะต้องเรียก
ครับ
confidence เหล่านี้กลับมานะครับให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์ที่ทาง Milky Way กำลังขับเคลื่อนอยู่นะครับแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในวงการธุรกิจขายตรงในลักษณะนี้นะครับเราจะเห็นว่า ไม่ใช่เพียง Milky Way อย่างเดียวนะครับเมื่อ 10-20 ปีก่อนนะครับคงจำกันได้ดีว่าการก่อตัวของสุพีเดิมนะครับตอนนั้นก็ถือว่าเป็นกิจการที่ขายตรงที่ดูจะเป็นกิจการที่ได้รับการ ยอมรับพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าเป็นคนที่ มีศักยภาพทั้งคู่นะครับก็คือในส่วนของคุณหมอต้อยนะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นแพทย์หญิงนลินีนี่แหละฮะก็คือที่เป็นประธานของกิฟฟารีนนะครับแต่ก่อนที่จะมีกิฟฟารีนมันก็เริ่มต้นจากความขัดแย้งเหมือนกันนะครับก็คือหมอต้อยกับสามีนะครับก็เริ่มสร้างสุพีเดิมมาด้วยกันนะครับทีนี้สุพีเดิมมันก็มีสินค้าที่ณวันนี้สุพีเดิมก็ยังเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงนะครับแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะเดินร่วมทางกันได้เพราะฉะนั้นมันก็เกิดการหย่าร้างนะครับต่างคนก็ต่างมาสร้างอาณาจักรของตัวเองนะครับดังนั้นนี่เป็นกรณีตัวอย่างที่ว่าสุพีเดิมเขาก็ไปได้
ครับ ครับ
กิฟฟารีนก็ไปได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นต่างคนต่างทำการแยกกันเดินไม่ได้หมายความว่าแต่ละคนจะประสบความล้มเหลวนะครับเหมือนกับมิลกี้เวย์เช่นกันนะครับ
ครับ
วันนี้เขาอาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกันแต่เขาแยกกันเดินแต่ต่างคนต่างไปสร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมานะครับมันก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเช่นกันนะครับถ้ามองอันนี้มองแบบสร้างสรรค์นะครับแต่ว่าถ้ามองแบบว่าจะต้องห้ำหั่นกันให้ตายไปข้างอะไรอย่างนี้มันก็ดูจะเป็นการที่
ครับ
ทำให้ทุกคนดูอกสั่นขวัญแขวนกันไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ดีเราก็จะเห็นว่าต่างคนต่างไปสร้างสรรค์กิจการของตัวเองไปสร้าง วิธีการกลยุทธ์วิธีการใหม่ๆนะครับไปคิดค้นขึ้นมาเพื่อทำยังไงถึงจะให้ตลาดมันเติบโตขึ้นมาอันนี้ดูแล้วน่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่านะครับกรณีของหมอต้อยอันนี้ถือว่าเป็นกรณี ที่น่าสนใจนะครับซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า ความสำเร็จนะครับไม่จำเป็นจะต้อง พึ่งพานะครับคนรอบข้างมากเกินไปตัวเองความเชื่อมั่นในตัวเองของหมอต้อยนี่แหละก็ทำให้กิจการประสบความสำเร็จได้นะครับ ทีนี้กรณีอีกเรื่องหนึ่งนะครับอย่างที่ผมเองก็ว่าไปก็เคย มีประสบการณ์เรื่องนี้มาเหมือนกันนะครับจากการเห็นกิจการบางกิจการที่เกิดสงครามแย่งชิงแบรนด์กัน
ครับ
แย่งชิงสมาชิกกันนะครับเดิมเป็นบริษัทที่ทำร่วมกันมาก่อนนะครับ
ครับ
เป็น partner กันนะครับอีกคนผลิตอีกคนบริหารเครือข่ายนะครับจับมือเป็นพันธมิตรร่วมเป็นร่วมตายกันมานะครับแต่วันหนึ่งเมื่อผลประโยชน์มันมีนะครับเข้ามา
ไม่ลงตัวกัน
มันไม่ลงตัว
ผลประโยชน์มากเกินไป
มันก็ทำให้แตกคอกันได้นะครับอันนี้อยากจะยกตัวอย่างสักกรณีหนึ่งแล้วกันนะครับกรณีอย่างของ
ครับ
กุ้งหลวงไคโตซานนะครับอันนี้ก็เป็นที่เราก็รู้จักกันดีว่าเป็น leader ในตลาดของสินค้าเกษตรนะครับซึ่งดร.วิชาญจำปาขาวก็ โดยส่วนตัวก็สนิทกันนะครับอาจารย์ธนพัฒน์นะครับ ก็สนิทกันนะครับเมื่อก่อนเขาก็ทำกิจการร่วมกันมาดีๆอย่างเงี้ยนะครับก็คือร่วมกันอีกคนผลิตอีกคนช่วยกันขายช่วยอีกคนพัฒนาอีกคนช่วยกันขยายเครือข่ายนะครับกิจการมันก็โตเร็วนะครับระยะเวลา3เดือนนี้เราเห็นสมาชิกนะครับที่เกิดขึ้นในกุ้งหลวงในเวลานั้นเนี่ยเห็นสมาชิกขึ้นมา 200,000 คนนะครับถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่หาดูยากนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เพราะต่างคนต่างผนึกกำลังร่วมแรงกันครับแต่วันใดวันหนึ่งเมื่อเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันเกิดขึ้นปุ๊บมันก็ทำให้เกิดการแตกแยกได้นะครับเพราะฉะนั้นและความแตกแยกเนี่ยมันก็ทำให้
ครับ
สร้างความเสียหายนะครับไม่เฉพาะกิจการบริษัทเท่านั้นนะครับ คนที่เขาไปร่วมกิจกรรมทำธุรกิจเครือข่าย
ก็คือสมาชิก
มันก็หวั่นไหวกันไปหมดแต่กระสานซ่านเซ็นไปหมดนะครับตรงนี้ก็คล้ายๆกับกรณีที่ผมอธิบายให้ฟังเรื่องของ
ที่มาทำธุรกิจด้วย
Milky Way นะครับ แต่ละคนกำซอฟต์แวร์ไว้นะครับหรือไป Copy ซอฟต์แวร์มาอีกชุดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรหัสสมาชิกทั้งหลายแหล่นะครับ
ครับ
ฝั่งนี้มีคะแนนมีรหัสสมาชิกกี่หมื่นกี่แสนกี่แสนคนก็ไม่รู้ละก็มีอีกฝั่งหนึ่งก็มีเท่ากัน เห็นคะแนนเห็นแต่ละฝั่งก็เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นเกมที่กลายเป็นว่าถามใจของสมาชิกดูว่าคุณจะเลือกฝ่ายไหน
เขาอยากจะไปอยู่กับใครไปทำงานกับใครต่อชอบพอใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
คะแนนคุณอยู่ฝั่งนี้คุณก็มีคะแนนเท่าเดิมคุณอยู่ฝั่งนี้คะแนนคุณก็เท่าเดิมนะครับแต่ปัญหาก็คือตัวสินค้า
อ่าครับ
ใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับตรงนี้ก็คือเป็นเหตุที่ทำให้เกิดคดีฟ้องร้องกันนะครับแย่งชิงลิขสิทธิ์ว่าแบรนด์นี้คือโลโก้สินค้าเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญนะครับ
ครับ
ไอตัวไส้ในที่ในขวดมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าไอตัวโลโก้เนี่ยเป็น branding ที่เขาสร้างกันมาใช้เงินลงทุนโฆษณากันกว่าจะสร้างแบรนด์จนติดตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะไปอยู่ในมือใครนะครับตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เนี่ยมันจะสิ่งหลีกเลี่ยงลำบากถ้ากรณีว่าสินค้าสร้างแบรนด์ขึ้นมาแล้วมันติดตลาดนะครับมันก็จะต้องเกิดปัญหาเรื่อง เขาเรียกว่าข้อกฎหมายนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องของเครือข่ายนะครับก็ เอาเป็นว่าพวกใครพวกมันคุณรักใครชอบใครคุณก็ไปอยู่กับคนนั้น
ก็ไปอยู่กับคนนั้นก็เป็นตามธรรมดาตามธรรมชาติ
เป็นเสรีภาพส่วนบุคคลอยู่แล้วหรือถ้าจะเลือกสองฝ่ายมันก็มีปัญหาว่าถ้ารักทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันก็ทำให้
ครับ
ทาง อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้แล้วเขาก็ไม่อยากให้คุณร่วมงานเขาก็delete คุณออกนะครับเพราะฉะนั้นนี่มันก็มีปัญหาที่ทำให้เกิดเรื่องเกิดราวเกิดขึ้น
ครับ เอ๊ะแล้วอย่างตรงนี้เวลาสมาชิกจะไปเนี่ยมันอยู่ที่ผลประโยชน์ด้วยหรือเปล่าว่าสมมติถ้ามาฝั่งนี้ได้ผลประโยชน์เยอะกว่ากับอยู่ฝั่งนี้ อันนี้มีส่วนด้วยไหมครับ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีเพราะว่าในเหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้นะครับแต่ละฝ่ายจะต้องสร้างแรงจูงใจเพื่อที่จะดึงแนวร่วมเข้ามาเป็นสมัครพรรคพวกของตนมาเป็นเครือข่ายของตนนะครับการให้สิทธิประโยชน์นะครับก็บางครั้งนะครับฝั่งนี้ให้เกทับบับแหลกกันคุณให้ 1ผมให้2นะครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับทีนี้พอเริ่มให้กันมากขึ้นมากขึ้นนะครับผลคืออะไรนะครับไอ้คนที่ให้มากเกินไปก็เริ่มออกอาการนะครับก็คือไอ้คนที่อยากจะไปได้แย่งชิงสมาชิก
ครับ
เก่าๆผู้นำที่เก่งๆนะครับเข้ามาร่วมทีมเนี่ยต้องใช้เงินต้องทุ่มเงินมหาศาลเข้าไปเพื่อที่จะได้ทีมงานหรือเครือข่ายเหล่านี้เข้ามาแต่สุดท้ายมันก็เกิดกรณีขึ้นนะครับว่า
ครับ
เอาเข้าจริงเนี่ยไอ้ผลจากการทุ่มนะครับกับส่งผลให้บริษัทที่ทุ่มเนี่ยเสียหายมหาศาลนะครับเงินที่ถมไปเดือนหนึ่ง5 ล้าน10 ล้านจ่ายแม่ทีมบ้างจ่ายค่าสวัสดิการต่างๆนะครับรวมถึงไปจ่ายเรื่องสิทธิประโยชน์ที่ให้มากกว่าที่ควรจะให้นะครับ
ครับ
มันก็เลยทำให้กิจการเริ่มประสบความเสียหายนะครับอันนี้คือเป็นกรณีศึกษาที่จะต้องจำเอาไว้เป็นบทเรียนนะครับเพราะว่าถ้าทำไปแล้วปรากฏว่าถึงเอาเข้าจริงๆเนี่ยสิ่งที่คุณได้มากับสิ่งที่คุณเสียไปมันไม่คุ้ม
มันไม่ balance กัน
กลับกลายเป็นว่าถ้ามันเริ่มต้นจากศูนย์และคุณสร้างอาณาจักรของคุณขึ้นใหม่นะครับตั้งหลักกันใหม่นะครับมันยังไม่สายนะครับที่จะสร้างในลักษณะถ้าเริ่มจากศูนย์ดีกว่าติดลบนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมเอาประสบการณ์มาฝากคุณผู้ชมนะครับว่าการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าคิดว่าจะเอาชนะกันนะครับด้วยเอาผลประโยชน์มาเป็นตัวล่อนะครับมันจะนำไปสู่ความเสียหายหรือความหายนะอย่างแน่นอนครับ
ครับ ครับและถ้าสมมุติว่าเขาเอาตัวผลิตภัณฑ์มาเป็นตัวชูโรงนะครับ
คือสิทธิ์ไปถึงว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่แต่ละบริษัทที่แยกกัน
ใช่ครับ
มันก็อยู่ที่ว่าสินค้าคุณดีไหมล่ะเพราะฉะนั้นสินค้าที่จะติดตลาดเนี่ยในระบบขายตรงเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการทดสอบนะครับมันต้องเข้าไปสู่กระบวนการทดลองใช้นะครับถ้าเป็นสินค้าที่เห็นผลระยะสั้นระยะกลางระยะยาวแล้วก็แล้วแต่นะครับถ้าใช้ดีแล้วตอบโจทย์ได้นะครับคนใช้เริ่มติดนะครับอันนี้มันก็ทำตลาดง่ายอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่เป็นของคู่กันนะครับแต่ถ้าสินค้าใหม่ๆคุณบอกว่าดีกว่าเก่า
ครับ ครับ
มันก็ต้องเอามาเปรียบเทียบคุณก็ต้องไปสร้างตลาดขึ้นมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นเรื่องที่จะต้องใช้เวลานะครับแต่บางคนบอกว่าไม่อยากใช้เวลาผมอยากจะยกมาทั้งกระบี่เลยเอาทั้งอย่างเงี้ยนะครับก็คือคุณอย่ามายุ่งถ้าคุณยุ่งแตะเมื่อไหร่ผมฟ้องคุณนะครับถ้าเล่นกันอย่างนี้ก็มันก็ทำให้เกิด
ครับ
ความเขาเรียกว่าจบไม่สวยนะครับก็คือต้องขึ้นลงขึ้นศาลเสียเวลานะครับต้องไป
ครับ
ทำอะไรที่มันในลักษณะที่ไม่สร้างสรรค์นะครับ
ครับ
ก็อันนี้เป็นฝากไว้เป็นกรณีศึกษานะครับ
ครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวก่อนครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด Milky Way International แข็งแกร่งทุบสถิติ 1,000 ล้าน ภายใต้การบริหารคุณสุมิตรในเวลาไม่ถึง 1 ปี B1 ดึงดาราร่วม ทุ่มทีวี 100 ล้าน ยกแบรนด์พรีเมียม เทเวศกลืนเลือด ยื่นอุทธรณ์ เดินหน้าชนเซ็นทรัลเวิลด์ ขายตรงปรับกลยุทธ์รับพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน เดินหน้าเปิดช็อปคลุมทุกพื้นที่ทั้งในนอกประเทศ มิลกี้เวย์ไตรมาส 2 โหมโรงธุรกิจใหม่ ปรับภาพลักษณ์แบรนด์มุ่งสู่ตลาดสากล เกาะกระแสสมุนไพรในยุค AEC ผู้ประกอบการเตรียมบุกนอก เชื่อสินค้าไทย บูม สมรภูมิตลาด 3G รบขั้นแตกหัก แพ็กเกจเน็ตมาแรงแซง Voice เซเรบอสลุกคาดเดินหมากรอบทิศ อัดแคมเปญหนักทั้งซุปไก่สกัดรังนก
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
กระหน่ำซัมเมอร์ B1 นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในคุณผู้หญิง เพิ่มความขาวเนียน สว่างใส ดูดีมีออร่า
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 นะคะ พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 ค่ะ
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ B1 นะคะ
ด่วนสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยวนี้ จัดใหญ่ให้รวยกันไปเลย ซื้อ1ลังแถม B1 มูลค่า 280,000 บาท ซื้อ 3 ลังแถม B1 มูลค่า 940,000 บาท ซื้อ 5 ลังแถม B1 มูลค่า 1,740,000 บาท ซื้อ 15 ลังแถม B1 มูลค่า 6,100,000 บาท ซื้อ 30 ลังแถม B1 มูลค่า 13 ล้านบาท ซื้อ 50 ลังแถม B1 มูลค่า 22 ล้านบาท แถมงบโฆษณาทีวี วิทยุชุมชน เพื่อส่งเสริมการขายอีกเพียบ สนใจโทร 085 666 8347 084 099 9347 084 938 1183
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677